ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องเมาไม้นะครับ ตอนนี้เรา มานะครับ มาติดตาม การใช้ชีวิตวิถีชาวบ้านนะครับ ดักตุ้มปลาตะเพียนนะครับ ดักตุ้มปลาตะเพียนนะครับ ตอนนี้กำลังยามอยู่ครับ เป็นการหาปลาแบบวิถีชาวบ้านเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายการยามแล้วก็ผลงานให้ดูนะครับ แต่ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะทิ้ง เฟซบุ๊กกับ ช่องนะครับ ช่องของอาจารย์ลักษณ์นะครับ คนทำตุ้มนะครับ สานเองนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่ที่ สามารถสานตุ้มได้นะครับ คือตกทอดนะครับ มาจากรุ่นตานะครับ รุ่นตารุ่นลุงนะครับ ยังไงครับ ติดตามครับ ฝากติดตามด้วยครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ถึงหมายแล้วนะครับ ที่เราจะ ยาม ครับ มาดูกันครับ หลังแรกนะครับ น้ำลึกไหม ฮะรัก
ไปอกครับ
แค่อกอ๋อ น้ำก็ยังไม่ใสนะครับ ถ้าใสแล้วจะมันดำยิงปลาหน่อย แล้วมันมันดักได้เฉพาะช่วงนี้ใช่ไหม
ถึงน้ำแดงนะฮะถึงหน้าน้ำแดง
ถึงแดงเลยอะ
ใช่
ลุ้นแล้วครับหลังแรก อุปกรณ์ชนิดนั้นก็คือ อะไร ตุ้มนะครับ เรามายามตุ้มนะครับ หลังแรกนะครับ มีตัวไหมครับอ๋อมีดิ้นนะครับ ประมาณกี่โลนี่
อ๋อเหรอ
สองโลสามโลได้ไหม
ไม่ไม่น่าไม่น่า น้ำมันไม่ค่อยดี
ลมมันเนาะลมมัน
เหมือนน้ำมันเสีย ถ้าน้ำไม่เสียก็ติดดีครับ
ปกติก็มาคนเดียว
ใช่ อาหารเน่าด้วยเหรอ
อันนี้ไซส์ยักษ์ใช่ไหม
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะครับ ตุ้มใหญ่นะครับตัวนี้ อาจจะเทแล้วครับ ปลาตะเพียนนะครับล้วนๆ อาจารย์รักบอกว่าน้ำมันเสียนะยังไม่ค่อยเข้าครับ หลังนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามหลังต่อไปครับ
แค่นี้นะครับ
ครับหลังที่สองนะครับ
เยอะครับ
เยอะกว่าหลังแรกนะครับ
เยอะกว่าหลายเท่าอ่ะ
ดินเลยครับ ตุ้มงี้ไซโลเข้าได้ไหม
สองโลก็เข้าครับ
อืม
ออกมาเลย เค็ม
นี่ครับ ไม่ได้ยามทุกวันนะครับ แต่ช่วง ชุดนี้ที่มายามนี่ทิ้งไว้หลายวันนะครับ
ทิ้งไว้สองสามคืน
สามคืนครับ แล้วก
ไม่มีเว็ลา
ขี้ตะไคร่จับ จับตุ้มนะครับ ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ มาได้นะครับนี่ครับ เยอะๆเลยครับ ห้าโลได้ยังครับ สองตุ้มสองหลัง
เกิด
น่าจะ
เจ็ดแปดโล
กับเจ็ดแปดโลแล้วครับ
ตัวใหญ่
ไปครับลุ้นหลังต่อไปนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในช่อง อ่าวิถีชาวบ้านนะครับ บายอะไรนะ
โอภาส
โอปัสเหรอ
โอภาสโอภาส
โอภาสครับ เป็นชื่อเฟซนะครับ เฟซบุ๊ก ของ อาจารย์รักเขานะครับ แล้วเข้าไปเดี๋ยวผมแปะลิงก์แล้วเข้าไปดูการทำเหยื่อทำอะไรนะครับ มันเป็นเหยื่อคั่วนะครับ ใช้ข้าวโพด กับข้าวเปลือกนะครับ วิธีการคั่วก็เข้าไปอยู่ในช่องวิถีชาวบ้านนะครับ บายโอภาสนะครับผม
ทิ้งไว้หลายวันเหยื่อหมดปลาก็ไม่เข้า
ครับผม คือ
ได้แค่นี้
คือไม่ได้มีการ ใส่เหยื่อเรื่อยๆนะครับ ทิ้งไว้นานนะครับ ก็จะเข้าประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองดูหลังต่อไปครับ ใช้แปรงขัดด้วยนะครับว่าทำความสะอาดนะครับก่อนจะดักต่อแล้วใส่เหยื่อต่อนะครับ อีกสองวันวันสองวันก็มายามใหม่นะครับ
หลอกไว้
ลอก อ๋อลอกอ่า
เดี๋ยวเขามาแทรก
อ๋อ ดูหลังหลังที่สามกันนะครับ ตุ้มปลาตะเพียนอาจารย์ลักษณ์นะครับ
น้ำมันไม่ค่อยดี น้ำมันดีมันก็ติดอยู่
ลงลงลงไว้จากหลังเนี่ย
เออ พยายามมันจะรู้ว่าคือสาม
สามแล้ว
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ใช้ได้ก็มีประมาณเก้าลูก
อืม
สองลูกไม่ต้องไปนับหรอก ตุ้มเก่าลงไปก็ไม่ได้ตัวละได้ตัวสองตัว มันพังแล้ว
แล้วตัวไอ้ตุ้นไอ้ต้นแบบหลังลูกแรกอะอยู่ไหน
ที่เคยทำใช่ไหม
เออที่ลูกแรกเลยที่เอามาดักอะที่ว่า
น่าจะเยอะ
ลูกนี้เยอะไหม
น่าจะเยอะอยู่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เหยื่อหมด เหยื่อมันหมด ได้แค่นี้แหละ ต้มใหม่นะ
ครับดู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 ครับครับปลาตะเพียนล้วนนะครับ สิบกิโลครับ แต่ก็พอนะมีตัวนะพอมีตัวนะครับไม่ได้มายามหลายวันนะครับอาหารมันเน่านะครับไม่ค่อยเข้านะครับ ตอนนี้ปลารวมก็สิบกิโลแล้วครับ สภาพหมายนะครับ นี่ลมมันเปลี่ยนทิศนะครับ น้ำมันเสียนะครับผม ทำให้ปลาไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวติดตามครับ ติดตามดูผลงานต่อไปครับ อันนี้หลังที่เท่าไหร่แล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลังที่เจ็ดนะครับ หลังนี้
โอ้แล้วป่า
มีตัวนะครับ แต่จะเยอะจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับสภาพน้ำนะครับ แล้วก็ การมายามนะครับ ถ้าเราทิ้งไปหลายวันเหยื่อจะเน่าปลาจะไม่ค่อยพาฝูงเข้านะครับ
อาหารเน่า ตัว
อาหารมันเน่านะครับ
ขาดเกินปาก
เราก็จะขัดแล้วก็ดักต่อนะครับ ใช้แปรงขัดนะครับ พวกตะไคร่นะครับ ตะไคร่น้ำนะครับ ที่มันเกาะอยู่ตาม ตุ้มนะครับ เราก็จะเหยื่อใส่นะครับ ปกติจะใส่จาก ข้างบนนะครับ แต่นี้ปากข้างบนมันมันพังนะครับ ต้องใส่ตามใส่ในงานะครับ แล้วก็ลงไปดักไว้ที่เดิมนะครับ โอ้ดูครับ สิบกว่าโลครับ เนาะๆนะครับ สบายสบาย ครับไปหลังต่อไปครับ หลังที่แปดนะครับ
นี่ก็ลงใหม่
อันนี้ตุ้มใหม่นะครับเพิ่งลงไป สองวันที่แล้วนะครับ จะมีตัวไหมครับลองดูติดตามนะครับผม
เนี่ย
มีไหมครับอาจารย์
ปลาเน่าครับ
ตายเหรอ
มันตาย
อ๋อ
น้ำเสีย เสียจริง เสียจริงอะไรจริง
น้ำเสียนะครับปลาเน่านะครับไม่เข้านะครับ ไม่เข้าทุกตัวเลยตัวนี้
มีครับปลาแต่ปลามันตาย
ตายนะครับน้ำเสียนะครับ คือลมมันพัดจาก ตะกอนชายฝั่งเข้ามานะครับก็ทำให้น้ำเสียนะครับ เพิ่งตายเหรอ
น้ำมันไม่ดีครับ
อืม
ก็ ลมเปลี่ยนทิศ จะเข้าดี
รอลมจากพัดจากทางหน้าเขื่อนเข้ามานะครับ ปลาจะติดดีมากเลยครับช่วงนั้น ครับหลังที่เก้านะครับผม
ใหม่
ตุ้มใหม่นะครับหลังเก้านะครับ
มีสักตัว มีแต่ปลาเน่า
เปล่าแล้วครับตุ้มนี้นะครับปลาเน่านะครับเกิดจากน้ำเสียนะครับ รอ เหลือกี่หลังนะ
สองครับ
เหลืออีกสองหลังนะครับ
ปลาเน่าปลาเน่า
นะครับผลงานนะครับนี่ ยกโชว์นะครับสิบกิโลได้ไหมครับเนี่ย
ใกล้สิบห้านะ
ห้าโลไม่ขาดครับ
ประมาณนั้นนะ
ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับ ครับยามหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
กลับบ้านครับหมดแล้วครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อ Facebook ของอาจารย์ลักษณ์นะครับ ไงบอกเดี๋ยวทิ้งไว้ใน ในช่องนะครับช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับไงก็ทริปนี้ก็ ไม่ได้ไปตกปลานะครับก็มาถ่าย การหากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับ ของ คนท้ายเขื่อนนะครับ ทางจังหวัดสุพรรณนะครับ ไงก็ฝากช่อง YouTube ช่องวิถีชาวบ้านด้วยนะครับไงก็เข้าไปดูเข้าไปกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะครับ ไปครับทริปนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดี ท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ